สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 25 ตุลาคม คศ 2023 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่ณเวทีมวยราชดำเนินจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนบัตรมวยได้ชมอีกแล้วครับท่านมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.15 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 ในช่วงแรกส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา 20.30 น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองหรือเวียเอนนี่มวยไทยหรือวิเศษเล็กสออัธชัยหรือปอปัญญาวัฒน์นะครับนักชกจากอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเอนนี่มวยไทยอยู่กับสารวัตรแกะควรกดย่านนวมินทร์นะครับวันนี้เจอทางด้านปันดาบังมัดคลองตันหรือ105จักรยานมวยไทยหรือนพคุณพานสมบูรณ์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิซ้อมที่ค่ายมวย TM มวยไทยย่านรามคำแหง102นะครับอยู่กับเสี่ยตั้มและก็ครูอีทวันนี้ชกกันในพิกัด119 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับชั่งน้ำหนักได้ 119.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านปันดาบังมัดคลองตันนะครับชั่งน้ำหนักได้ 120.7 ลดไป 1.7 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านบันดาบังมัดคลองตันนะครับก็เป็นมวยหมัดหนักศอกแรงเปิดเกมเตะขาเจาะยางอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับฉายาคือเจ้าศอก 5G ครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นปันดานะครับบังมัดคลองตันส่วนฟอร์มหลังของนั่นปันดานะครับบังมัดคลองตันก็ไปชนะแตก ทางด้าน เพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ในยกที่3นะครับเมื่อที่7กรกฎาคม2516ที่เวทีมวยรังสิตนะครับไฟล่าสุดแพ้คะแนนยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยเมื่อที่4สิงหาคม266ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นปันดาบังมัดคลองตันนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงแต่ถ้าว่าความหนักเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนนทางด้านชาติพยัคฆ์บางกอกอะไหล่ยนต์บางกอกมวยไทยนะครับโทษทีเมื่อวันที่19สิงหาคม 2566 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดนะครับก็แพ้น็อกให้กับทางด้านมนัส ยอดยุทธมวยไทยในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 23 กันยายน 266 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับ ผมชอบความหนักความรุนแรง เตะขาเจาะยางของทางด้านปันดาบังมัดคลองตันนะครับ คู่ที่ 1 ในรายการนะครับ ผมออกไปที่ทางด้าน ปันตาบังมัดคลองตันนะครับ ให้ไป 5 ดาวนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ปันดาบังมัดคลองตันครับ จุดประกายแน่วันนี้ไปดูคู่ที่ 2 ในรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระลิซิ่งหรือลูกอนันต์เล็ก หรือสขนิดคลองสามวา หรือซุปเปอร์แชมป์สขนิดคลองสามวานะครับ นักชกจากกรุงเทพมหานคร ย่านมินบุรีนะครับ เป็นลูกชายของอนันต์เล็กลูกมินบุรีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์ชัยโชติย่านร่มเกล้านะครับ อยู่กับอาจารย์ด้วงศักดิ์ชัยโชตินะครับ วันนี้เจอกับทางด้านเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทย หรือหินลาดเล็ก ลูกหินลาด หรือมอราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นนักชกจากบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยหยกขาวแสนชัย มวยไทยยิมที่สุขุมวิท 16 นะครับ วันนี้ชกกันในพิกัด 113 กับ 111 นะครับ ทางด้านเพชรใหม่ ซุปเปอร์เล็กมวยไทยต่อให้ 2 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งนะครับชั่งน้ำหนักได้ 113.2 ลดไปจุด2นะครับ ส่วนทางด้านเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 111 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับ เป็นมวยซ้าย ฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรง แล้วก็ขวางหน้าดันแทง เหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกมหมัดต่อยแรง ยืนระยะมั่นคงครับ วันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านซุปเปอร์แชมป์2ปอนด์ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับ นี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังก็ไปชนะน็อกทางด้านมงคลเพชรสมงคลการช่างในยกที่ 2 เมื่อวัน เดือนที่ผ่านมาครับราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ ออกแข้งแรงยืนระยะมั่นคง วันนี้ได้ใหญ่ได้ลอย แถมได้น้ำหนักอีก 2 ปอนด์ครับนี่คือสไตล์การชกของน่านซุปเปอร์แชมป์วูดดี้พระลิสซิ่งครับ ส่วน ฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนน เลียวยะเอวะสปอร์ตยิมเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 266 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากเคยชนะมา 9 ไฟต์รวดไม่เคยสะดุดมาสะดุดที่เลียวยะเอวะสปอร์ตยิมครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยและก็ได้อีก 2 ปอนด์ผมมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จนะครับคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านซุปเปอร์แชมป์ วูดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่ง จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์หรือพยัคฆ์คลอง 8นะครับนักชกจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาซ้อมที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์นะครับอยู่กับเสี่ยชายสุโขทัย ย่านลำลูกกาคลอง 8 หลังวัดธัญผลนะครับรับรองว่าบำรุงดีบำรุงถึงแน่นอนนะครับวันนี้เจอทางด้าน เพชรภูผาเอกปู่ยีนหรือปอภูเก็ตไฟขับนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมที่ค่ายมวยเอกปู่ยีนนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 128 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 128 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรภูผาเอกปู่ยีนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 129 ปอนด์ลดไป 1 ปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรภูผาเอกปูยีนนะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าดันแทงมีหมัดต่อยแรงไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรภูผาเอกปู่ยีนนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเพชรภูผาเอกปู่ยีนนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 266 ครับแล้วก็มาชนะน็อกเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนในยกที่ 3 เมื่อที่ 20 กันยายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านเพชรภูผาเอกปู่ยีนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเก่าเก๋าเกมสาดแข้งแรงไล่แขนเก่งมีเข่ายัดไส้หลักเหลี่ยมดีเข้าไวออกไวรวดเร็วนอกได้ในดีครับนี่คือสไตล์การชกของน่านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์แต่ถ้าว่ายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับ4ฟอร์มหลังนี่ได้แค่เสมอครับเอา2ฟอร์มหลังไปนะครับแพ้คะแนนแสนลักษณ์เกียรติทรงฤทธิ์เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 266 ที่ราชดำเนิน ไฟต์ล่าสุดไปเสมอกันกับทางด้านสุรชัยสอสมหมาย เมื่อที่ 23 กันยายน 266 ที่ลุมพินีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นคีรีหลวงช5พยัคฆ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับ ผมมองว่าความเป็นมวยดีกว่าอาวุธหลากหลายกว่า ผมออกไปที่ทางด้านคีรีหลวงช5พยัคฆ์วันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดนะครับ ผมออกไปที่ทางด้านคีรีหลวงช5พยัคฆ์ให้ไป 5 ดาว จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปราจีน หรือหมวดนีทับฟ้า หรือเพชรเมืองใหม่สจารุวรรณหรือต่อจักรศรีนักชกจากอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายมวย แสงมรกตอยู่กับเสี่ยท็อปแสงมรกตย่านราชดำเนินนะครับ วันนี้เจอกับทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับหรือห้างทองเมลดา หรือชอเพชรนรินทร์หรือเอนนี่มวยไทย หรือเกียรติกำธรนักชกจากอำเภอสะเดา จังหวัดสงขลามาซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวิน ย่าน รามอินทรานะครับซอยนวลจันทร์อยู่กับเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวิน และก็เทรนเนอร์เข็ม แล้วก็เทรนเนอร์เด่น900,000ครับอีกหลายคนครับเทรนเนอร์ใหญ่ๆ ชื่อเสียงดังๆทั้งนั้นนะครับ วันนี้ชกกันในพิกัด 138 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปราจีนชั่งน้ำหนักได้ 137.9 ขาดไปจุดหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินชั่งน้ำหนักได้ 137.7 ขาดไปจุด3ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเตะหนักต่อยแรง ขวางหน้าดันแทง เข่าเสียบแหลมแทงเจ็บอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับลุ้นนับลุ้นนอกได้ตลอดครับสองฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนทางด้าน น้ำพองน้อยสอสมหมายเมื่อที่ 26 กรกฎาคม 266 นะครับที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็มาชนะคะแนนเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทอง เมื่อวันที่ 8 ครับกันยายน 216 ที่ผ่านมานะครับ นี่คือฟอร์มหลังของน่านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปราจีนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านพรพิทักษ์สจโต้งปราจีนนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลม แทงเจ็บ แล้วก็เป็นมวยซ้าย ตีนหน้าดีขวางหน้าดันแทง แล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรง มีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของน่านพรพิทักษ์สจโต้งปราจีน ส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนโจเซฟจิตเมืองนนท์เมื่อที่ 20 สิงหาคม 266 ที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนพฤหัสน้อย TBM ยิมเมื่อที่ 25 กันยายน 216 ที่ผ่านมานะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านพรพิทักษ์สจ.โต้งปราจีนนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกรองนะครับออกรองไปที่ทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับผมชอบ ความหนักแล้วก็ ความทรหดของเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกรองไปที่เด่นทุ่งทองสิงห์มาวิน จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ